สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเราก็มาเรียนกันในส่วนของเอ่อเรื่องโปรแกรม Scratch วาดบ้านของเรานั่นเองนะครับ แบบใช้ฟังก์ชันนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ แนวคิดนะครับ นักเรียนจะสร้างโปรแกรมวาดบ้านที่ประกอบไปด้วยกำแพงบ้านนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ และก็หลังคาบ้าน ส่วนที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ โดยออกแบบโปรแกรมนะครับ ให้มีด้วยกัน สาม ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันที่หนึ่งนะครับก็คือฟังก์ชันวาดกำแพงบ้านครับ ฟังก์ชันที่สองนะครับก็คือฟังก์ชันวาดหลังคาบ้านนะครับ และฟังก์ชันที่สามก็คือฟังก์ชันของการประกอบตัวบ้านนะครับ ระหว่างหลังคาและกำแพงเข้าด้วยกันนะครับ ก็นี่คือฟังก์ชันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันที่สองแล้วก็ฟังก์ชันที่สามนะครับ รหัสลำลองนะครับ การวาดรูปบ้านนะครับ เรามาดูกันนะครับ ก็รหัสลำลองนะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน wall นะครับสำหรับวาดตัวบ้านในรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะครับ ก็หนึ่งนะครับ ประกาศฟังก์ชัน wall นะครับ ให้มีการรับพารามิเตอร์ในชื่อว่า size นั่นเองนะครับ แล้วก็สองนะครับกำหนดให้มีการวนซ้ำคำสั่งในบรรทัดที่สามและสี่ในจำนวนสี่รอบด้วยกันนะครับ และในบรรทัดที่สามนะครับ ก็คือการเคลื่อนที่ไซส์หน่วยนะครับ แล้วก็ในบรรทัดที่สี่นะครับ ก็คือเป็นการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ที่ เก้าสิบ องศานะครับ ในส่วนของฟังก์ชัน wall นะครับ เรามาดูในส่วนของรหัสลำลองฟังก์ชัน roof นะครับสำหรับวาดทรงสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ เพื่อให้เป็นส่วนของหลังคานะครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับ หรือว่าบรรทัดที่หนึ่งนะครับ ก็บอกว่าประกาศฟังก์ชัน roof นะครับ โดยมีการรับพารามิเตอร์นะครับ ชื่อว่า size เข้ามานะครับ แล้วก็สองนะครับ ก็คือกำหนดให้มีการวนซ้ำคำสั่งในบรรทัดที่สามและสี่จำนวนสามครั้งนะครับ หรือว่าสามรอบ และก็ในบรรทัดที่สามนะครับ ก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ แล้วก็สี่นะครับ ก็คือเคลื่อนที่ไซส์เป็นหน่วยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ ก็คือฟังก์ชัน house นะครับสำหรับการประกอบตัวบ้านนะครับ ก็คือกำแพงและหลังคาบ้านเข้ามาด้วยกันนะครับ ก็จะได้เป็นรูปในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ในบรรทัดที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นการประกาศฟังก์ชัน house นะครับ โดยมีการรับพารามิเตอร์ชื่อ size นั่นเองนะครับสองนะครับ ก็คือการกำหนดให้ตัวละครนะครับ หันไปทางทิศ ทางขวานะครับ เก้าสิบ องศานั่นเอง อ่านะครับ แล้วก็ในบรรทัดที่สามนะครับก็คือ เอ่อเรียกใช้งานฟังก์ชัน wall นะครับ โดยจะส่งค่า argument นะครับ เป็นไซส์เพื่อวาดตัวบ้านนะครับ แล้วก็สี่นะครับก็คือหมุนทวนเข็มนาฬิกาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ เพื่อ เตรียมที่จะวาดตัวในส่วนของหลังคานะครับ ห้านะครับ เอ่อเรียกใช้ฟังก์ชัน roof นะครับ โดยส่งค่า argument นะครับที่เป็นไซส์เพื่อวาดในส่วนของ หลังคาบ้านนั่นเองนะครับ เรามาดูรหัสลำลองเอ่อเมื่อเรา ใช้เป็นการเขียนโปรแกรมหลักเมื่อมีการคลิกธงเขียวนะครับ ก็จะอธิบายได้ดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ เมื่อคลิกธงเขียว สองนะครับก็คือการตั้งค่านะครับ เอ่อ variable นะครับ เท่ากับศูนย์นะครับ สามนะครับก็คือการล้างภาพหน้าจอนั่นเองนะครับ สี่นะครับก็คือการกำหนดตำแหน่งนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ เพื่อที่จะวาดบ้านนะครับ โดยกำหนดให้ แกน x นะครับ มีค่าเท่ากับลบหนึ่งร้อยและแกน y เท่ากับศูนย์นะครับ ห้านะครับก็คือ อวางปากกาลงไปนะครับ หกนะครับก็คือตั้งค่า variable เท่ากับศูนย์อีกนะครับ เจ็ดนะครับก็คือ อถามค่าตัวแปรนะครับ แล้วก็แปดนะครับก็คือตั้งค่าไซส์นะครับ เท่ากับตัวแปรนะครับ เก้านะครับเรียกฟังก์ชัน house นะครับ เพื่อวาดบ้านโดยส่ง ค่าขนาดของบ้านเป็นไซส์นะครับ แล้วก็สิบนะครับก็คือยกปากกาขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเขียนโปรแกรมหรือว่าเขียนโค้ดกันในโปรแกรม Scratch ดูกันนะครับ อ่านะครับ เมื่อเราเปิดหน้าต่างของโปรแกรมมาแล้วใช่ไหมครับ ให้เรามาส่วนของ บล็อกของฉันนะครับ แล้วก็สร้างบล็อกใหม่นะครับ แล้วก็ให้เรานะครับใส่ชื่อ wall เข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับก็เพิ่มช่องลับนะครับ ให้เราใส่ว่า ไซส์นะครับ จากนั้นก็คลิกตกลงนั่นเองนะครับ ก็จะขึ้นมา บนพื้นที่งานของเราแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ตัวควบคุมนะครับ แล้วก็ ทำซ้ำสักสี่ครั้ง แล้วก็มาในส่วนของเคลื่อนไหวนะครับ โดย เราจะใช้ตัวแปรนะครับ สร้างตัวแปรขึ้นมา พิมพ์คำว่าไซส์เข้าไปนะครับ ให้เราทำคำว่าไซส์นะครับ มาไว้ในส่วนของ อการเคลื่อนที่นะครับ จากนั้นนะครับเราไปที่ส่วนเคลื่อนที่ใหม่นะครับ แล้วก็ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ที่ เก้าสิบ องศานั่นเองครับ นี่ก็คือในส่วนของฟังก์ชัน wall นะครับ เราก็ยกไว้ก่อนนะครับ เราก็ไปในส่วนของฟังก์ชัน loop ต่อนะครับ สร้างบล็อกใหม่นะครับ เราก็เขียน พิมพ์เข้าไปนะครับ loop แล้วก็เพิ่มช่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วให้พิมพ์คำว่า size นะครับผม แล้วก็ตกลง ก็จะได้มาเหมือนกันเลยนะครับ และทีนี้นะครับให้เราทำการ ทำซ้ำนะครับ สักสามครั้ง นะครับ จากนั้นทำการเคลื่อนไหว หัน ไปในทางที่ตามเข็มนาฬิกานะครับ ออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ แล้วก็ทำการเคลื่อนที่นะครับ ไปที่ตัวแปรใช้คำว่าใส่นะครับ มาใส่ในส่วนของเคลื่อนที่ นี่ก็คือในส่วนของ loop เสร็จแล้วนะครับ เรามายกไว้ก่อน ยังตัวแปรสุดท้ายนะครับ ก็คือ เอ่อ house นั่นเองนะครับ ให้เราสร้างบล็อกใหม่นะครับ มาที่บล็อกของฉัน สร้างบล็อกใหม่ พิมพ์คำว่า house นะครับ อ่า แล้วก็เพิ่มช่องลับนะครับ ก็คือ size นั่นเอง แล้วก็ตกลง นะครับผม ทีนี้นะครับให้เรา กำหนดนะครับ หันไปทางด้าน ขวานะครับ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็เราไปในส่วนของ บล็อกของฉันนะครับ คลิกคำว่า wall นะครับ และมาที่ตัวแปรนะครับ ให้เราเลือกไซส์มาใส่ไว้นะครับ แล้วก็ให้ คลิกในส่วนของการเคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนไหว เป็น ทวนเข็มนาฬิกานะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ องศา ทีนี้ก็มาในส่วนของ loop นะครับ แล้วก็ตัวแปรเป็นไซส์นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของ house แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็สร้าง ตัวฟังก์ชันนะครับ ทั้งสามตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับก็ให้เรามา เขียนโค้ดหลักนะครับ ก็เริ่มที่ เหตุการณ์นะครับ เมื่อคลิกตรงเขียวใช่ไหมครับ จากนั้นไปที่ตัวแปรนะครับ แล้วก็ตั้งค่าไซส์นะครับเป็นศูนย์นะครับ ทีนี้นะครับให้เราทำการ ลบทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็กำหนดค่า x y นะครับ x มีค่าเท่ากับลบหนึ่งร้อยครับ y มีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ทีนี้นะครับมาในส่วนของปากกานะครับ ให้ทำการจรดปากกาลงไปนะครับ หรือว่า pen down นั่นเองนะครับ เขียนลงไป ทีนี้นะครับก็ไปในส่วนของตัวแปรนะครับตั้งค่าตั้งค่าไซส์ให้เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็มาในส่วนของตรวจจับนะครับ ถามนะครับก็ให้เราเอาคำตอบนะครับมาใส่ในตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ไปในส่วนของตัวแปร แล้วก็เซตเป็นศูนย์ให้เราเปลี่ยนนะครับเป็นให้เป็นคำตอบครับ จากนั้นนะครับให้เราไปในส่วนของบล็อกของฉัน แล้วเลือก house นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับให้เรานำตัวแปรที่เป็นไซส์นะครับมาใส่ไว้นะครับ แล้วก็ไปในส่วนของปากกา ก็คือยกปากกาขึ้นนะครับ หรือว่า pen up นะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับการเขียนโค้ดนะครับการสร้างบ้านแบบใช้ฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวครูลองปิดตัวการ์ตูนดูก่อนอ่าทีนี้นะครับก็ให้เราคลิกที่ธงเขียวนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับสักห้าแล้วก็กดถูกต้อง ก็จะเล็กเกินไปใช่ไหมครับ ให้เราคลิกใหม่นะครับ เพื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่ ใส่สักเท่าไหร่ดีครับ สี่สิบ ดูสิครับ อ่า ก็จะได้บ้านขึ้นมานะครับ ทีนี้มันยังเล็กเกินไปครูขอสัก หนึ่งร้อย ดูสิครับ อ่า แล้วก็ให้เราทำการติ๊กถูกขึ้นไปก็จะได้บ้านขึ้นมานะครับ อ่า นะครับ นี่ก็คือเป็นการสร้างบ้านโดยโปรแกรม Scratch นะครับ ที่มีฟังก์ชันเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับสำหรับการสอนในครั้งนี้นะครับ คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากว่านักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยอย่างไร หรืออยากเรียนรู้เพิ่มเติมอะไร ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ไปได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้าที่คลิกลิงก์ด้านล่างนี้ไปเลยนะครับ แล้วก็ใครต้องการที่จะสอบถามกับคุณครูโดยตรง ก็สามารถ inbox มาทางอีเมลได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครูขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย